มานี่เลยสัตว์มานี่เลยเออ เออแล้วมึงจะเอากูเอออย่าให้กูต้องมีน้ำโหไอสัตว์
เฮ้ยถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาไปละลองดูลองดู
มา
และที่สุดกูก็ฆ่ามันได้ไงล่ะ
เออมึงฆ่าแกะกันเลยไอ้แค่ทำที่นอน
เอ๊บ
ที่นอนเหรอ
ข้างเตียงอ่ะ
มันจะได้ตอนเช้า
กูนอนละ
เรียบร้อยชาคอยไม่มีที่นอน
ใครเขานอนกันวะเราต้องเดินทางกันต่อนะเว้ยตอนเนี้ย
ไปดิโอ้แกะเต็มเลย นอนเถอะไอ้แค่จะได้เช้ากูไม่ชอบพวก creeper ว่ะ
โอ้ยเหี้ยแล้ววะ
เอ้ยลุกได้แล้วไอ้เชี่ยเขาเขาไม่นอนกันหรอก
มันมืดไอ้เหี้ย
ตอนนี้มันสว่างมากเลยเนี่ย
น่ะมึงเห็นไอ้เหี้ยนั่นตรวจการอยู่ไหมน่ะ
นะไอ้
นะ
โอ้โห
น่ะอยู่บนหอคอยเออ
ใครมีธนูสอยมันดิตอนเนี้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยมันบอกเพื่อนแล้วเนี่ยดูข้างหลังดิ
เชฟเจอร์มาจากไหนวะ
มึงถามว่าใครมีธนูสอยมันดิธนูกูกับนุกยิงลูกกระสุนหมดละสองนัดอะยิงมึงอะ
แล้วมึงคิดว่ากระสุนที่เอาไปยิงอ่ะมึงเอาไปยิงอะไรกูไงเชี่ยมึงลงมานี่ดิสัตว์
ยิงมึงอะ เอาถ้า skeleton มันฉลาดอะยืนยิงมึงอยู่ข้างบนอะ
เอาธนูมาให้กูแมท
อ๋อไม่มี
เอาธนูมาให้กูนุก
ไม่มีอ่ะ
เออ
โอ้ไอ้วันตาย
หมายความว่ายังไง โอ๊ยกดผิด
อุ้ย โอ้ยเหี้ยแล้วโห
สวัสดีทุกคน
ไอเด็กเชี่ย
เอานี่ดึงลงกูมาทำเหี้ยอะไรเงี้ยแม่
มาทรมานเป็นเพื่อนกู
เออเฮือ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูโดน
ไปแล้วไปแล้ว
เออเฮือ
เชื่อว่าซีซั่นนี้ไปไม่ได้ไกลวะ
ด้านนี้น่าแห้งอ่ะชาคอนแห้งเปิดอย่างเดียวไม่สนสิ่งใดทั้งนั้นกูกับนุกออกมาจนภัยแทนมึงเอง
เหี้ย เอาผจญภัยร่วมเงินแยงใจยึดมั่นศรัทธามีพลัง
โอ้โห พลังแห่งมิตรภาพนั่นไงเริ่มเดินหาปุ๊บเริ่มแหลก
โอ้ยโอ้ยพี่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 ขอโทษขึ้นผิดฝั่งผิดท่าเรือไปหน่อยขอโทษขอโทษ
มากูช่วยมึงอยู่แมท
ไม่ต้องไม่ต้อง
เราจะแข็งแกร่งด้วยตัวเราเอง
เหมือนคนบ้าวิ่งเล่นในโลกไดโนเสาร์เอาชีวิตไม่รอดเดี๋ยวตอนเนี้ย
เออ
จุดมุ่งหมายจะไปถึงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ตามหาที่โล่งกว้างและอยู่ติดทะเล
กูเจอพวกแผนแม่แบ้ว่ะ
โอ้ยกูเจอเหี้ยเต็มเลยเนี่ยโอ้ยอะไรไล่หลักกูเต็มเลย
ไม่รู้ว่ากูเห็นตรงไหน monster เยอะกูเดินนำพวกมึงไปทาง
โอ้ ย โอ้ยจะตายแล้วกูโอ้ยอะ ไอ้เหี้ยแม่งดึงกูมาตายอยากเข้าไปแบบวะ
อ้าว
เจอจะคอยก็เดือดอ่ะอุ้ยอุ้ยแม่นจังไอ้ลูกไอ้ลูกช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้โหสองตัวโอ้โหโอ้โห ไอ้นุ๊กมึงจะไม่ช่วยกูจริงๆเหรอวะ
มึงคิดว่ามึง
ยืมโล่หน่อยดิงั้นอ่ะ
ไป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 
พ่นพิษแล้วมึงเจ๋งเหรอไอสัตว์
เดี๋ยว
มึงจะไปไหน
กูตาย
เฮ้ย
ยังไม่ทันทำเฮียอะไรเลย
ตายซะไอ้เชี่ยมึงก็ตายด้วยไอ้เชี่ยนอนทำเชี่ยอะไรล่ะตายให้หมดไอ้เชี่ยคิดว่าลดเลือดกูได้แล้วเจ๋งขนาดนั้นเลยหรือไงเฮ้ย
แม่ เย้ยก็ต้องต้องอยู่สาครดีวะ
กำแพงไม้
เฮ้ยอ้าว
กำแพงไม้อุ้ยจุดเกิดตรงนี้มี
วะ
raptor ไอ้ดู
เอ้า
เอ้า
เออ
เป็นที่อะไรอะสไปเดอร์แมนไอ้ที่ No Way Home เหรอ
No way home
แวว
ทำไม no way no way home อ่ะ
ภาคใหม่เหรอเพื่อนภาคใหม่เหรอ
เฮ้ยวันที่สองผ่านไปได้ด้วยดี
ไม่ไม่เพื่อนมึงมึงเผ็ดใต้ต้นไม้ต้นนู้นไหม
เฮ้ย
อยากอยากเราปัจจุบันนี้ครับตอนนี้ครับตอนนี้ชาคอนเจอกับ skeleton สามตัวนะครับตอนนี้เกตตัวแรกเจอเพื่อนมายิงตายแล้วครับตอนนี้โอ้โหเพื่อนบ้าครับตอนนี้เก่งมาก คิดว่าทำเชี่ยอะไรอ่ะ
ที่คุณเลยกูหาย ไอ้นุกที่ขูดเหล็กกูอยู่ในนั้นไอ้เหี้ยกูว่ากูว่าเจ้าแม่เท่านั้นเออว่าแม่คงคาเขาแปลกๆแล้ววะไม่ทำไมที่ขุดเหล็กกูเป็นเนี้ย
ไม่กูเดี๋ยวกูขึ้นมา
เฮ้ยเหี้ยปกติมันต้องขึ้นมาเป็นเหล็กกับทองไม่ใช่เหรอถ้ามันหยิบขึ้นมามันกลายเป็นหินนะ แล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นไม้เลยสัตว์
มันอยู่ไหนอะที่ขุดกูอะ
มีหนังสัตว์ไหมเอาให้กูหน่อย
ไม่มีไม่มี
ไอ้แมทอะ
มันอยู่กับมึงใช่ไหม
ไม่อยู่
การอัปเกรดอาวุธเราจะแข็งแกร่งขึ้นได้ถ้าเรามีอาวุธที่แข็งแรงกว่านี้อย่างเช่นดาบเหล็ก
เอาแล้วที่ขุดเหล็กกูไปไหนอ๋อนี่ไง
ไอ้แมท
อ๋อไม่ใช่
อ้าว
แล้วเดินกูทำเหี้ยอะไรกูเมื่อกี้กูเหมือนจะเห็นอยู่แล้วแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ใส่เหล็กเข้าไปนุก
เหรอไม่มีเหล็ก
ไอ้แมทมึงอะ
ไม่มีเหล็ก
เฉีย
เจียงเจียง
นี่ไงเจอละเอาละเต็มตัวเดินทางได้นะเราจะไปทางนู้น
ตึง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 
ไป
เชียอะไรอะลิเกเหรอ
ไป ไป ไปนี่ไงเจอริมทะเลละ
ไม่ใช่ริมทะเลเป้าหมายเราคือเดินไปไหนวะ
หาพื้นที่โล่งกว้างแล้วก็อยู่ติดทะเลพอเราทำถึงนั้นเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มเดินทางต่อ
นี่อะไรมึงเห็นลูกพี่กูเดินมาไหม
รอทำเหี้ยอะไรเก๊กขา
นี่ไงแต่อยู่ติดทะเลละ
โอ้ทะเลมากเลยนุ๊กเว้ย
เออมีอย่างหนึ่งที่ชาคอนมันยังไม่ได้สู้นี่หว่า
อะไรวะ
สัตว์ใต้น้ำ
โอ้สัตว์ใต้น้ำอย่างนั้นเหรอมันไม่น่ามีหรอกมั้งไอ้เหี้ยในเวอร์ชันเนี้ยการเดินตามล่าและหาอาหารที่แสนอร่อยจากพวกไดโนเสาร์ยุคหนึ่งพันร้อยล้านปีโดยเฉพาะแก๊งพวกมึงอีสัตว์ไม่รอดแน่
มึงเห็นคนเถื่อนซ้ายมือหรอวะ เราจะออกทะเลให้ชาคอนเว้ยได้เจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ฆ่าคนเดียวไม่ได้หมด
ว่ามัน
ไหนทะเล ไหนวะทะเลไอ้ตรงไหนทะเลเหรอกูดูทรงมันไม่มีเขาโครงเขาว่าทะเลเลย
ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิต
ทะเลก็มีหัวใจ
หัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหมไม่ไปอีสัตว์มันจะเอา
เอาเข้าตัวไอ้นุก ไหนวะ
ไหนวะทะเลเหี้ย
ว่าต้องเดินเท้าแล้ววะตอนเนี้ยไปโก้
กลับมาที่เดิมเลยวะ
เราต้องเดินทางอีกเยอะเลยเนี่ยอู้
ไอ้เหี้ยมึงเล่นจูราสสิกเพื่อหาอาหารใช่มึงไปเล่น cooking วะไอ้สัตว์ วัด cooking การทำอาหาร simulator อย่างเงี้ย
ทำอาหารที่อะไรปัญญาอ่อนเลยแม่เขาต้องหาอาหารจากสิ่งที่เราไม่เคยเห็นพบเคยเจอกูเบื่อแล้วไอ้เหี้ยเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมาเนื้อคนเนี่ย
ก็ลง mod ทำอาหารแต่มี Jurassic World เป็นไอ้นี่
กูไม่อยากเล่น Cooking Mama ไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียงบางอย่างโอ้ยนุกกูอะไรจะฆ่ามันแล้วแท้ๆทำไมไม่ต้องห้ามกูด้วยวะ
กูดึงคอเสื้อไว้อยู่
มึงกลัวมันสูญพันธุ์เหรอไอ้เหี้ย
แค่นี้ก็สูญพันธุ์เลยไหนทะเลวะชื่อแต่ป่า
ป่าขาวด้วย
ไม่ชอบอ่ะไอ้เหี้ยป่าขาวอ่ะ
ขาวเหมือน
ขาวเหมือน
เฮ้ยไอ้เหี้ยทุ่งดอกไม้
โอ้ทุ่งดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ
แมทกูให้
เออไอ้เหี้ยกูย้อนรอยเลย
แมทกูให้มึง
ไม่
It's been a long day พอเลยนุ๊กพอเลย
จากกูให้
ไม่เอาฮะว่าไอ้แก๊งนี้มันเจ๋งขนาดไหนกันเชียววะ
กูให้ดอกไม้มัน
อาหารไฟ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอลำธารแห่งสายเลือดว่ะ
เอ้า
อ๋อไม่ใช่เฮ้ยลงลงไป
อะไรทำเชี่ยอะไรกันอีกทำเชี่ยอะไรกันอีก
จะให้กูเอาจากศพมึง
โอ้ย
โอ้ยไป
ไปมุ่งหน้าสู่แกนไลน์ตามหาอาหารที่อร่อยกว่านี้
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไหน
ชาคอนมันยังไม่เคยกินเนื้อตัวนี้เลยนี่
เนื้อใหม่ ว้าว
ลงนุกลงเออไปก็ได้ไอ้วัน
ไม่ตันเม็ด
แล้วก็ลูกไอวันไอ้เหี้ยกูเจอฝูงพ่นน้ำลายโอ๊ยอะแล้วมันจะดึงกูมาทำไมเนี่ย
ห้ามแตกแถวไอ้น้อง
เอ้ยจะได้เดินด้วยกันดีควาย
รู้ใช่ไหมการเดินคนเดียวมันเสี่ยงมากเลยนะ
ไม่เมื่อกี้กูอยู่ตรงนี้
และไอ้เฮียนั่นอะไร
อุ้ยตาจะบอด
กูจะมุ่งหน้าสู่แกลาย
ทำไมแตกแถวละชาคอนว่าไงวะ
แน่นอน
โอ้ยดึงกูอีกแล้วอุ้ยกูเจอทรายแสดงว่าข้างหน้าเป็นบ่อน้ำไอ้
พาไป
เวลาบอดตาจะบอด
เหี้ย
เจอเฮ้ยครับอีกครับอีก
เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเจอกูดิทะเลทะเลเจอทะเลแล้ว
อุ้ย อุ้ย บ่อน้ำที่ใหญ่ขึ้น
โอ้โห
เรามาถึงจุดจบของเกมนี้แล้ว
เราอยากขับเรือนายสนุกี้
ใช่ ไม่ได้เรือหมาทิ้งไว้ตรงนู้น
เอ้ารถทิ้งทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้เหี้ยเลิกทำตัวหน่อมแนมก็ได้แล้วไอ้สัตว์
ย
ไปมันจะมืดแล้วอ่ะ
การเดินทางตอนกลางคืนเป็นอะไรที่ perfect ที่สุดละ
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นดิ
เนี่ยเจอโมซาซอรัสกัดตัวเว้ย
กูตัดจบตอนนี้แม่งเลยแล้วกันตอนคายเรือเนี่ยแหละเจอกูเจอกู
ไหนไม่ไม่ ไม่ลงไปช่วยสัตว์สัตว์ใต้ทะเลเหรอ
อืมกูยังไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
อือ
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 อืออือ
อือ
ว่าทะเลยังลึกไม่พอ
ว่าเราต้องเดินทางน้ำอีกยาวเลยว่ะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้ามึงทิ้งขยะตอนเนี้ยมันจะเข้าตัวชาคอนเว้ย
มึงหยุดอีสัตว์
ใช่เหรอ
เฮ้ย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 ชินุกอีสัตว์
กูไม่เห็นตัวอะไรเลยหรือว่าเราต้องหลับกลางมหาสมุทรแล้ว
เราจะหลับบนเรือเหรอวะ
ปลอดภัยที่หายเออกูหลับเลย
โอ้ยเฮ้ยกูเห็นเกาะทราย
ไปแล้วเด้อเจอกันพรุ่งนี้เพื่อน
เออ
ทรายปลอมเราจะเดินทางอีกนานแค่ไหนหึไอคนดำหน้าบอกหน่อยดิ
ก็พายไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอหมู่บ้านอ่ะ
การเดินทางบนทะเลสุดเราชายโอ้ยปวดตูดเหมือนกันแล้วเนี่ย
ปวดตัวจีแค่นั่งบนพื้นไม้อ่ะโคตรปวดตูดอ่ะเจอพายุ
เรือโอเคไหนพายุโอ้ยลงเรือลงเรือโอ้ยลงเรืออีกละ
เจอพายุ
อ้าวชิบหายละ
อ่ากูทิ้งเลยทีเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่กู
ไปกันต่ออย่าพอแค่นี้
แต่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 เฮ้ยไอ้เฮียตะนางมันจะไม่มีตัวอะไรจริงๆหรอ
ไม่น่ามีอยู่แล้วล่ะเราเจอเกาะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นี่ต่อเลย
เฮ้ยไอ้นกไม่เห็นซ้ายมือปะ
ทำไม
เฮ้ยมันจะไปไหนไอ้สัตว์
มึงมึงเห็นซ้ายมือปะ
เออเห็นแล้ว
โอ้
ไม่ไม่กูกูจะพาไอ้นุกขึ้นบนเขา
<laughs> อ่ะ
อะ
โอเค
โอเคตัดจบ
โอเคตาเจอจริงไอ้เชี่ย